ฝันเป็นจริงรปภ.หนุ่มไม่ละความพยายามอ่านหนังสือ จนสอบผ่านได้เป็นครูด้านโซเชียลแห่ชื่นชมและแสดงความยินดีเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครได้อีกหลายคนสำหรับเรื่องราวของอดีตรปภ.หนุ่มรายหนึ่งใน TikTok ผู้ใช้บัญชีชื่อ @yoyo1_n ที่ทุ่มเทกับการเตรียมสอบข้าราชการ อย่างหนักจนในที่สุดเขาก็ทำตามความฝันได้สำเร็จได้ใส่ชุดข้าราชการครูสมดั่งใจ โดยหลังจากที่ผู้ใช้บัญชี TikTok รายนี้ได้เผยแพร่คลิปความสำเร็จของตัวเองออกไป คลิปดังกล่าวก็กลายเป็นไวรัลในทันทีหลายคนก็ได้เข้าไปชื่นชมในความตั้งใจและพยายามของเขา รวมถึงแสดงความยินดีกับเจ้าของคลิปเป็นจำนวนมากทั้งนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ๆหนุ่มรปภ.ถึงกลายเป็นคุณครูได้ ที่จริงแล้วหนุ่มคนนี้เรียนจบในระดับปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเอกพลศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีซึ่งในระหว่างที่เจ้าตัวกำลังอยู่ระหว่างรอสอบข้าราชการ นั้นเขาก็ได้ทำหลายๆอาชีพไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์พนักงานออฟฟิศครูสอนมวยไทยสอนโยคะรวมไปถึงรปภ.ควบคู่ไปกับการอ่านหนังสือและเตรียมตัวสอบอย่างหนัก จนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงๆว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร อย่างไรก็ตามอีจันบันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูคนเก่งด้วยนะคะ